But it's easy to talk about. It's easy to sum it up.
Don't stop believing. If you should need him, if there ever comes a day you feel that you reached dream, don't need no reason. Don't stop believing. Don't stop believing. If you should need him.
คุณผู้ชมค่ะนั่นคือ portfolio นะคะโปรไฟล์ของอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิแล้วก็ร่วมงานกับเวทีระดับประเทศ เวทีระดับเอเชียและระดับโลกมากมายทีเดียว บรรดาเซเลบริตี้ต่างๆ แล้วก็หลายท่านที่เป็นแขกรับเชิญในรายการเรานะคะ ที่เป็นระดับต้นๆของประเทศเลย รู้จักอาจารย์และอาจารย์เป็นผู้หนึ่งที่สรรสร้างงานแล้วก็ผลงานบนการจัดกิจกรรมบนความน่าเชื่อถือในสังคมได้
เชื่อไหมครับว่าพี่ป๊อปว่าลูกศิษย์ของผมหลาย ๆ คนเนี่ยไม่ได้มีความใฝ่ฝันอยากเป็น makeup artist กันเลยมาตั้งแต่เด็ก ๆ หลายคนมาจากหลาย
อืม
ๆ อาชีพ
อืม
ที่น่าแปลกผมเจอแม้กระทั่งแบบด็อกเตอร์ที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ว่าที่ผู้พิพากษา
อืม
พยาบาล นักธุรกิจ ทุกคนมีความหลากหลายอาชีพ แล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งถ้าจะมีอาชีพเสริมอีกสักอาชีพหนึ่งจะเป็นอาชีพที่มันอยู่ในความฝันของเขานั่นก็คือ
ค่ะ
Makeup Artist
จริงๆแล้วคนที่อยากจะเป็น Makeup Artist เนี่ยจำเป็นไหมต้องมีความเป็นศิลปะหรือมีความเป็น art เป็นพรสวรรค์
ผมว่าสำคัญมันอยู่ที่ passion มันคือความรักที่อยากจะมี
อืม อืม
คนเราอยากจะทำอะไรถ้ามันมี passion แล้วก็มี inspiration คือแรงบันดาลใจ แล้วก็ความรักและความหลงใหลที่อยากจะทำแน่นอนว่าเราทำอะไรก็ได้
แต่อย่าลืมนะพี่เห็นน้องคิมมาตั้งแต่เริ่มต้นย้อนกลับไป 20-30 ปีอะนะต้องพูดว่าสมัยก่อนเนี่ยชีวิตการเป็นช่างแต่งหน้าที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับการยอมรับในประเทศเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย แล้วการที่จะมาเปิดสถาบันยังปัจจุบันสถาบันที่โด่งดังใครๆก็บอกสถาบันนี้โด่งดังเพราะร่วมงานกับงานใหญ่ๆที่การประกวดระดับประเทศเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลัง AF หรือเมื่อวานเนี้ยนะคะที่จัดงานกันเกิดขึ้นของมาร์คทวินเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปร่วมงานที่สรรสร้างให้ผลงานออกมาดีเนี่ย จริงๆแล้วคิดว่าจุดที่ทำให้เราเป็นที่ยอมรับประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้เราสามารถมายืนอยู่ตำแหน่งนี้ในฐานะครูใหญ่ของสถาบันได้เนี่ยเป็นเพราะอะไร
ก็ต้องเท้าความไปก่อนว่าผม อาจจะเป็น makeup artist ที่ไม่ได้เหมือนคนอื่นมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ
อืม
คือจริงๆ เริ่มจากการที่ 1 เรารักเราอยากเรียน
อืม
ก็เรียน แล้วก็พร้อมกับน่าแปลกใจที่เป็นคนที่ที่บ้านสนับสนุนอยากให้เรียน makeup ด้วย
โอ้จริงเหรอ
จริงๆฮะอ่าฮะก็
ตอนนั้นโทษทีว่าเราจบอะไรมา
จริงๆ ผมจบศิลปกรรมครับ
มันก็ใกล้เคียงเนาะ
จริงๆถามว่าถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมรุ่นถ้าเรียนหนังสือมาด้วยกันกับป้อมวินิตบุญชัยศรีเนี่ย
อ่า
ปิงณัฐวุฒิเนี่ยก็เป็นเพื่อน
ค่ะ
ที่รุ่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็เริ่มทำงานในสตูดิโอหลังจากนั้นก็เริ่มเปลี่ยนในช่วงฟองสบู่แตกอะครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าอาชีพ makeup artist แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามมัน
อาชีพอิสระ
ไม่ล้มเลย ผมได้มีโอกาสได้มาเป็นอาจารย์
อ๋อ
คือก็คือ makeup artist ประจำแบรนด์Lancôme
อ๋อ
นะครับในยุค 2540 แล้วก็อยู่ในที่Lancôme Institute ที่เซ็นทรัลชิดลมชั้น 2 แล้วก็มีหน้าที่ที่จะดูแลแล้วก็สอนแต่งหน้าให้กับทุกๆ
อืม อืม
คนตั้งแต่เราอายุประมาณ
อืม
24 แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยบ้างครั้งแรกไปสอนในนิเทศจุฬาตื่นเต้นมากในช่วงนั้น
อืมอืม อืม
นี่คือบทบาทครั้งแรกในลักษณะของความเป็นครู ความเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้า แล้วก็เริ่มทำมาเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นก็ติดลมเลย
อ่า
รู้สึกว่าสนุกและรักที่จะสอน แล้วก็รู้สึกว่าเวลาทำให้คนอื่นเขา มันไม่ได้แค่แต่งให้เขาสวยนะ เราสอนให้เขาเป็นเนี่ย มันอัศจรรย์ยิ่งกว่า แล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีความสุข
ภูมิใจจริงๆแล้วดิฉันรู้จักกับน้องเขามาเนี่ยตั้งแต่ที่น้องเขาพูดอ่ะเห็นในหนังสือแล้วก็ติดตามรายละเอียดพี่อยู่ห้างถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยดิฉันเป็นผู้บริหารของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะต้องพูดว่าพี่ป๊อปเป็นคนแรกเลย ที่ตัดสินใจเอาผู้ชายเนี่ยมาอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์ สมัยก่อนเนี่ยจะเห็นว่าผู้หญิงสวยน้องปิงอาจจะยังเด็กมากผู้หญิงสวยผู้ชายจะไปจีบกันเนี่ยพนักงานขายห้างทั้งนั้นเลยนะ พนักงานขายเคาน์เตอร์หรือ BA Beauty Advisor ในห้างเนี่ยจะสวย แล้วพี่เป็นผู้บริหารห้างเนี่ยพี่ต้องเลือกผู้หญิงสวยๆมาอยู่ในห้าง เพราะว่ามันจะเป็นสถานที่ที่บรรดาผู้ชายเนี่ยเข้ามาดู
อืม
แล้วผู้หญิงสวยๆสมัยก่อนที่อยู่ในห้างนะ เลิกงานอ่ะเชื่อไหมมีรถเก๋งมารับหมดเลย ไม่เหมือนสมัยนี้วินมอเตอร์ไซค์ก็ไปแล้ว ถูกไหมแล้วพี่ก็เลยคิดว่าจุดเปลี่ยนก็คือว่าเราน่าจะหาผู้ชาย
อือฮึ
ที่มีความรู้ในด้านของ beauty advisor การแนะนำความงาม แล้วก็การแต่งหน้า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเกือบจะทุกแบรนด์ในเคาน์เตอร์ไม่ใช่เพียงแค่ห้างสรรพสินค้าอย่าง Central Paragon The Mall M Quartier ผู้ชายทั้งนั้น ทีนี้ถามนิดนึงว่ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยสะสมบ่มความสามารถและประสบการณ์มากี่ปีแล้วคะ
ก็มากกว่า 20 ปีแล้วครับ
20 ปี 20 ปีก่อนที่วันนี้เรามีนางแบบมาร่วมให้เกียรติกับเรา แล้วก็ให้ คุณคิมเนี่ยได้สาธิตเนี่ย 20 ปีสอนอะไรให้กับคิมบ้าง
สอนทุกๆอย่างครับสอนแน่นอนที่สุดก็คือ
อืม
การที่เราจะเป็นครูหรือเป็นอาจารย์ใครสักคนหนึ่งได้เนี่ยมันต้องใช้บทบาทแล้วก็ใช้ความรู้สึกแล้วก็ต้องใช้ความอดทนและความพยายามมากน้อยแค่ไหน
จิตวิญญาณมีส่วนไหม
มากที่สุด
นะเราเป็นครูเรารู้เลยว่า เหนื่อยเนี่ยทุกคนพูดเป็นหมด แต่ความเป็นครูเนี่ยจิตวิญญาณมันจะหายเหนื่อยทันทีเมื่อเห็นสิ่งที่เราพูดออกไปแล้ว สอนไปแล้วเนี่ยแล้วเข้าไปปฏิบัติได้นะ
ใช่ จริงๆ ผมดูที่ result oriented ของคน หลังจากที่จบไปแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานได้แค่ไหน คือผมไม่ได้สอนแค่แต่งหน้าแล้วสวยแล้วจบ ผมสอนถึงวิธีการปฏิบัติในบทบาทของหน้าที่ของ Makeup Artist ที่ดี เพื่อที่จะป้อนสู่ในตลาดไทย แล้วก็สังคม การบริการกับลูกค้าการดูแลการเป็นมืออาชีพ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องของวิธีการในการทำงานแบบ professional ได้ แล้วผมก็ยังมอบโอกาสในอย่างเช่น ออกไป internship ไปฝึกงาน ออกไปดูการบรรยากาศการทำงาน ออกไปทำแฟชั่นโชว์การประกวด หรือรายการทีวีอย่างนี้เป็นต้น
ต้องถามนิดนึงนะคะคิมว่าสมมุติว่าคนดูรายการในวันนี้ ประเด็นในวันนี้กับ Beauty Talk นอกจากการดูแลความสวยความงามให้กับตัวคุณแล้วเนี่ยพี่ป๊อบอยากจะสื่อให้คนดูทุกคนที่พ่อแม่บางคนที่อาจจะไม่ได้เจอลูกที่มีความรักแบบนี้ หรือลูกบางคนที่ดูอยู่อาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนน้องคิมเสมอไปที่พ่อแม่ให้การยอมรับเนี่ยทีนี้นี่คืออีกหนึ่งอาชีพเราเรียกนี่คือว่าอาชีพได้เลยไหม
เป็นอาชีพได้เลยครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับทุกๆคน แล้วก็สามารถเป็นอิสระให้กับทุกๆคนได้ด้วย
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้คุณคิมบอกเอาไว้ชัดเจนนะคะในยุคที่ค่าเงินบาทลอยตัวย้อนกลับไป 15-20 ปีฟองสบู่แตกเราเห็นธุรกิจล้มกันเยอะแยะมากเป็นยุคที่คนไทยตกงานกันเยอะมากจริงๆในยุคนั้นเนี่ยวิกฤตแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยล้มแล้วก็ไม่เคยย่อตกเลยคือแผนกเครื่องสำอางของบรรดาห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีแบรนด์ต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะมากเลยและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ถือว่าสร้าง makeup artist ในรุ่นนั้นเยอะมากแล้วก็เลือก makeup artist ที่เก๋าจริงๆในยุคนั้นเนี่ยมันนั่งอยู่ตรงนี้ได้1คนและเป็น1ใน10ของประเทศเลยที่พี่ว่าเขานั้นสามารถยืนหยัดตรงนี้ได้วันนี้นะคะลุคที่คุณคิมจะทำการสาธิตและทำให้คุณผู้ชมมีความรู้สึกว่า จากคนเรียบๆง่ายๆเขาอาจจะโชคดีที่มีโครงสร้างใบหน้าที่ดูดีอยู่แล้วเป็นสุภาพสตรีที่ดิฉันจะเป็นกำลังใจให้เธอต่อไปนะคะในการที่เธอนั้นตัดสินใจเข้าไปประกวดของกิจกรรมของ The Face Thailand และเข้าไปอยู่ใน 60 คนในซีซั่นที่ 3 นี้เป็นลูกครึ่งก่อนที่จะเจอนางแบบโจทย์ที่คุณคิมได้รับแบบนี้จริงๆแล้วทุกคนบอกว่านางแบบสวยทุกคนในมุมมองของคุณคิมมีไหมที่ไม่สวยแต่เราแต่งออกมาแล้วให้เขามี character ของเขาอันนั้นสวยกว่า
อันนั้นสำคัญครับ การดึง character คนออกมาให้เขาเป็นตัวเขาที่สุดเนี่ยสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดซึ่งวันนี้ถ้าใครตัดสินใจเลือกเรียนกับคุณครูนะคะแล้วก็ขอข้อมูลเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะขึ้น
ใช่
IG Facebook Line นะคะดิฉันมั่นใจเลยว่านอกจากถอดตัวตนของคุณออกมาได้เวลาคุณไปเป็นครูที่ไหนก็ตามเนี่ยมันเป็นวิชาชีพที่มันเหมือนกับติดตัวเลยนะ
ใช่ครับ
เหมือนงานช่างอ่ะมันติดตัวเลยนะแล้วติดตัวใครก็เอาไปไหนไม่ได้แล้วคุณสามารถจะ apply adapt ไปใช้ cosmetic ของหลากหลายแบรนด์ไม่จำเป็นต้องยึดอยู่ที่แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ก่อนที่จะมาเจอนางแบบคุณครูเห็นหน้านางแบบแล้วรู้จักโปรไฟล์นางแบบแล้ววันนี้ต้องการจะแต่งลุคไหนเอ่ย
อือหือ เป็น คอนเซปต์น่าจะวางไว้ที่เป็น red carpet look นะครับ จริงๆมันคือ evening ก็คือการแต่งหน้าสำหรับงานกลางคืนนั่นเอง แต่เราหาคอนเซปต์ให้มันรู้สึกน่าสนใจมากขึ้นนิดนึง แล้วก็เชื่อว่าผู้หญิงไทยก็น่าจะชอบสไตล์ที่แบบรู้สึกว่าอยากลองทาลิปสติกสีแดง ผมเชื่อว่าลิปสติกสีแดงมันทำให้ผู้หญิงมีเสน่ห์ที่สุดแล้วอะ
แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกไม่จัดจ้านจนเกินไป แล้วก็สร้าง
ใช่
character เอาละค่ะ รายการ Beauty Daily ดิฉันและครูคิมขอต้อนรับแขกรับเชิญน้องคริสติน่ากอตชานะคะ นี่
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ นั่งนี่เลย นั่งนี่เลยอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเมาส์มอยกันนะคะน้องคริสติน่าเนาะอ่ะเดี๋ยวให้คุณครูแต่งเลยคุณผู้ชมขาอย่างสมมุติว่านางแบบเนี่ยเขาสวยมาแล้วเนี่ยคุณครู
ครับ
มันทำให้คุณครูรู้สึกว่าเกรงไหมเวลาเจอคนสวยแล้วต้องให้สวยกว่าเนี่ย
ความรู้สึกข้างในเป็นยังไง ห้ามแสดงออกเด็ดขาด
นี่นี่เห็นไหมครูเขาจะสอนด้วยถูกไหม
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหม
ห้ามแสดงออกมาเลยครับ ให้รู้สึกแบบจริงๆอ่ะเวลาเราเห็นใครก็ตามทีให้รู้สึกเรามีความสุขกับคนที่เราได้สัมผัสเสมอนะครับ
อย่างอันเนี้ยเขาจำเป็นต้องแก้ไขการเริ่มต้นของการแต่งหน้าการวิเคราะห์ ครูเวลาจะเปิดคลาสเนี่ยต้องให้ลูกศิษย์วิเคราะห์ใบหน้าหรือโครงสร้างไหมคะอย่างตรงนี้จะวิเคราะห์ยังไงอะคะ
ใช่ใช่วิเคราะห์กันก่อน จริงๆของคริสติน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแบบว่าพวกโครงหน้าที่สวยและได้รูปมากนะครับอาจจะมีช่วงคางที่อาจจะยาวสักนิดนึงแล้วก็อาจจะมีช่วงจมูกที่อาจจะมีฐานที่กว้างสักนิดหน่อยอันนี้ก็คือเรา shading ได้นะครับแล้วก็ อื่นๆเดี๋ยวเราแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์และตาที่สวยหรือว่ามีอะไรบนเสน่ห์บนใบหน้าที่สวยอยู่แล้วแค่ดึงออกมาอย่าง
นิดหนึ่ง
นิดเดียวพอ
ก็สวยแล้ว
ใช่ไม่ใช่แบบซาดลงไปเต็มเหนียวขนาดนั้น
อันนี้คือจริงๆเขาอาจจะเป็นลุคกลางวันแต่เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็น
ใช่
evening look นะคะ
เดี๋ยวจะเริ่มจากการโครงคิ้วก่อนนะครับ
ทีนี้ทีมงานบอกว่ามีรูปนางแบบตอนไม่แต่งหน้าด้วยนะเดี๋ยวทีมงานขึ้นเปรียบเทียบแล้วเดี๋ยวจะ before after นะ อันนี้ตอนไม่แต่งหน้าเขาโชคดีวาสนาเขาดีเขาเกิดมาสวย แขกรับเชิญของอาจารย์คนต่อไปคือพี่ป๊อปเองต้องเอาให้สวยเท่าน้องคริสติน่านะ อันนี้คืออาจารย์กำลังทำอะไรคะ
ก็เริ่มจากการไล่โครงคิ้วให้ได้รูปนะครับ
อ๋อ
ก่อนจริงๆผมเตรียมผิวไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็อย่างตินาเนี่ยน้องหรือว่าจริงๆเขามีชื่อไทยด้วยนะเขาชื่อกล้วยไม้
น้องกล้วยไม้ น้องกล้วยไม้พูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้น้องกล้วยไม้อยู่จังหวัดอะไรลูก
ลำปางค่ะ
อยู่ลำปางคุณพ่อเป็นคนประเทศอะไรคะ
อิตาลีค่ะ
อิตาลีและคุณแม่เป็นคนลำปาง
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วมันถึงได้ลงตัวฉะนั้นสาวลำปางรีบหาสามีอิตาลีโดยด่วนเพราะว่าจะหน้าออกมาแบบนี้
นี่ คุณย่าผมก็ลำปาง
ใช่ไหม
ลำปางกันหมด
ลำปางกันหมดเลยอันนี้โครงสร้างเขาได้รูปแต่คิ้วเขาอาจจะ เดี๋ยวนี้เทรนด์คิ้วมันเป็นยังไง
จริงๆอ่ะคนไทยก็จะชอบแบบคิ้วปังๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
คิ้วชัดๆ
ใช่แต่ถามว่าพอถ้าเกิดว่าเราแต่งหน้าให้รู้สึกว่าสำหรับมองไปปาร์ตี้นิดนึงแล้วก็นะครับให้เรารู้สึกว่าเป็นโครงนิดนึงถ้าเราดูแบบว่าเวลาเห็นแบบว่าพวกเซเลบริตี้ฝรั่งเวลาไปออก red carpet เขาก็จะแต่งค่อนข้างแบบเป็นธรรมชาตินะครับแต่เน้นเรื่องของผิวเดี๋ยววันนี้สิ่งที่อาจจะเพิ่มเติมเข้าไปเป็นแบบอารมณ์แบบ
เบา
strobing นะครับการขึ้นเงาบนใบหน้า นะครับ อย่างตินาเนี่ยคริสติน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตาที่สวย
ก็จะขึ้นให้มันมีเหมือนกับมิติหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ นิดเดียวหลังจากนั้นก็แค่ปัดคิ้วนะครับ
ค่ะ
ให้ได้รูปนิดนึง เพราะว่าเราโชว์ตาไปละนะฮะ
การใช้ตัว แปรงปัดคิ้วประโยชน์คืออะไรอะคะ
นะครับ อันดับแรกก็คือ ทำให้คิ้วเนี่ยได้รูปนะครับ
ดูเป็นธรรมชาติเนาะ
ได้รูปร่างเป็นการเซต
แล้วก็ให้ขนมันไม่สเปะสปะเนาะ
มันเป็น ใช่ มันเป็นเหมือน styling ในตัว แล้วมันก็ สีสันต่างๆ ก็ช่วยทำให้คิ้วมีสีสันที่เปลี่ยนแปลงออกไป อย่างเช่นสีอ่อนก็ทำให้คิ้วที่เข้มดูอ่อนลง
soft ขึ้น
ใช่ แล้วก็ พวก บางทีบางคนอยากให้คิ้วเข้มขึ้นก็สามารถใช้ได้ ผู้ชายก็สามารถคิ้วบาง
เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ไม่เบานะมาทำงานสายเพราะเขียนคิ้ว
ก็สามารถ ใช่ ต่อไปผมก็จะเพิ่ม
ไม่เบา
เทคนิคของแบบ strobing นะครับ ก็คือ strobing ก็คือการเพิ่มมิติบนใบหน้านะครับ
เราเรียกมันว่า shading ได้ไหมฮะ
มันเป็นเหมือนการให้แสงครับ
ไฮไลท์ได้ไหม
มันอ่อนกว่าไฮไลท์
นี่คุณผู้ชมได้มีความรู้นะเวลาไปที่เคาน์เตอร์ห้างเนี่ยแล้วเห็นว่าทำไมนางแบบหรือดาราเขาแต่งหน้าแล้วเขาดูแบบมันไม่ชัดมากนักอันนี้ก็คือมันจะ soft หน่อย
คือปัจจุบันนะครับไม่ค่อยใช้ไฮไลท์แบบโดดละ ก็จะใช้เป็นเงาการให้แสง
อ่า
strobe ก็คือการให้แสงกับหน้าเหมือนให้แฟลชกับหน้านั่นเอง
อ่า อ่า อ่า
นะครับวิธีการก็คือจะให้ลักษณะบริเวณ C line ก็คือบริเวณกรอบของโหนกแก้มแล้วก็ขมับใช่
ที่มันยื่นออกมา
แล้วก็อาจจะมีพวกสันจมูกนะครับ
แล้วถ้าคนที่โครงสร้างหน้าไม่ยาวหน้ากลมๆป้อมๆ
คิ้ว อันนี้ก็ต้องใส่ให้รู้สึกจุดรับแสงแค่ บางส่วนให้หน้าแบบว่ามีโดยเฉพาะ
อ่า อ่า
high cheekbone บริเวณนี้ให้ดูสูงขึ้น
อ่า
หน้าก็จะดูเหมือน lift up ขึ้น
อืม
นะครับ อันนี้มันค่อนข้างจะเอฟเฟกกับแสงนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้อย่าไฮไลท์มากเพราะบางทีไฮไลท์มากถ่ายรูปแล้วมันจะกระโดดออกมาเนาะ
สำหรับตัวนี้ จากนั้นก็ปัดแก้ม ทีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยบางคนก็ชอบปัดแก้มเข้ม บางคนก็ชอบปัดแก้มเบาแล้วแต่สำหรับครั้งนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตจริงๆ ก็คืออย่าปัดแก้มให้มันรู้สึกชัดมากเกินไปเวลาถ่ายรูปมาบางทีออกมาแล้วอาจจะโดดเวลาไปงานกลางคืนนะครับแค่รู้สึกว่าเราเล่นเรื่องของแสงเงา
อ่า เพราะว่าคุณไม่ได้ทำงานหน้ากล้องคุณอยู่แค่ชีวิตประจำวันเนาะจะโดดมากไม่ได้ ตำแหน่งของการปัดแก้มสำคัญไหมคะคุณครู
สำคัญครับสำคัญก็คือหลายคนชอบปัดเนี่ยคืออมยิ้มแล้วปัดวนๆจะทำให้หน้าของผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยออกเป็นลักษณะของหน้าที่ดู
อ๋อ อ่า
อิ่มนะ
อ่า
โดยเฉพาะผู้หญิงเอเชียหน้าจะดูเหมือนกลมเกินไปนะครับอันนี้ก็คือจะปัดให้หน้ารู้สึกว่าจริงๆเนี่ยไม่ควรที่จะเลยฐานของปลายจมูกแล้วก็ไม่ควรเลยกึ่งกลางตาดำแน่นอน
อ่าให้มันอยู่ตรงสูงตรงนี้
ปัดจากขมับเข้ามาสะบัดเบาๆนะครับ
อืม
วิธีการเทคนิคอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือการลงน้ำหนักของสีเนี่ยสำคัญเลยหลายคนเนี่ยชอบลงน้ำหนักที่มันรู้สึกว่ามือหนักเกินไป จริงๆเมคอัพเนี่ยถ้าเกิดมือเบาได้เนี่ยจะประเสริฐมาก
อืม
เพราะว่าคุณจะคุมสีทุกอย่างได้หมดเลย
แต่พี่ว่า ประเภทหรือคุณภาพของสีก็สำคัญนะ
สำคัญครับ
บางคนเลือกสีแจ่มๆพอปัดไปแล้วด่างแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะ
ฉะนั้นถ้าคนที่ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มี pigment สีที่ค่อนข้างชัด
อ่า
สิ่งที่คุณจะต้องมีขึ้นมานั่นก็คือน้ำหนักมือของคุณต้องค่อนข้างที่จะเบาด้วย
อืม
อันนี้ผมจะผสมสี
อืม
นะครับ warm กับ cool tone สำหรับตัว
จริงๆแล้วเวลาคนมาเรียนกับคุณครูเนี่ยมีไหมที่เริ่มต้นเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย
blush on ลงไป โอ้โห หมดเลยครับพี่บ๊อบพี่ป๊อป
จริงเหรอ แล้วเราทีนี้มันอาจจะต้องอาศัยเที่ยวบินประสบการณ์นะบางอย่างพูดได้แต่เขาต้องทำเองใช่ไหมครูเพราะว่าเราบอกไม่ได้หรอกว่าเราบอกให้มันเบาแต่เขาไม่รู้ว่าน้ำหนักของเบาเป็นยังไงอย่างลูกศิษย์ที่มาวันนี้มีคนไหนไหมที่ไม่น่าจะมีอนาคตแล้วดันมีอนาคต
ใช่ครับ ก็ มีเยอะจริงๆอ่ะตอนนี้แบบว่ามีหลายคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จตอนนี้เป็น
อ๋อ
makeup artist หลายๆคนนะครับ
เออ
ที่เริ่ม
แล้วเขาไปต่อยอดเอา
ใช่ ตอนนี้ก็อยู่ในแวดวงหลาย ๆ ที่ นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในอาชีพของตัวเองกันเยอะแยะ
อืม
นะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาที่ลิปสติกนะครับ
ค่ะการเขียนขอบปากหรือการใช้ liner lip เนี่ยมีประโยชน์ยังไงคะ
ก็คือจะทำให้หนึ่งนะครับ คุณได้รูปทรงของลิปสติกที่สวยได้รูปนะครับ
ชัด
ชัดแน่นอนวิธีการเนี่ยแบ่ง center ตรงกลางก่อน เรามาดู center ตรงกลางก่อนเนาะ
นะคะกล้องชิวเข้ามาตรงนี้นะเรากำลังอยู่กับคุณครูคิมนะคะซึ่งเป็นเจ้าของสถาบันคิมสตูดิโอนะคะซึ่งอยู่ที่ลาดพร้าวผู้ได้เนื้อลาดพร้าวซอย1นะคะคุณสามารถติดต่อสอบถามได้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งถ้าคุณอยากจะมีอาชีพหรืออยากจะมีรายได้เสริมหรืออยากจะแต่งหน้าเป็นเวลาคุณเอาไปทำธุรกิจนะคะซึ่งตรงนี้สำคัญคือคำว่าครูพักรักจำอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่การมีครูมีสถาบันรองรับที่คนที่จะจบหลักสูตรของคุณครูคิมส์เนี่ยเขามีประกาศนียบัตรไหมคะ
ผมมีให้ครับ ก็มีให้เขาได้รู้สึกว่าได้รับรู้ว่าเขามาเรียนจริง
ค่ะ
ๆ แล้วก็ได้ประกอบอาชีพจริง
อืม
ๆ
ค่ะ
นะครับ สำหรับการทำงาน เพราะว่าความเป็น makeup artist อย่างหนึ่งการที่เรามีใบ cert ให้นักเรียนเนี่ยนักเรียนเขาจะได้รับรู้ว่าเขาประกอบอาชีพจริงๆใช
ค่ะ เขาก็เอาตรงนี้ไปใช้ประโยชน์เนี่ยนะคะเห็นไหมคะเห็นรูปไหมคะเขาก็จะมีใบ
่
cert นะถือคลาสหนึ่งเรียนกี่คนนะคะ
อืม ผมรับสี่
คุณผู้ชมไม่ใช่แบบต้องเยอะแยะเพราะบางครั้งการดูแลจะไม่ทั่วถึง
ใช่ครับเราอยาก concentrate ให้กับทุกๆคนได้เต็มที่เลยครับ
ผู้หญิงบางคนปฏิเสธการใช้ลิปสีจัดๆสีแดงๆนะแต่ว่าคุณครูกำลังจะบอกว่าจริงๆเนี่ยการทาลิปสีสดๆแบบเนี้ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรบนใบหน้ามากเลยลิปอย่างเดียวก็ดูมั่นใจตัวเองแล้ว อันนี้เป็นคอนเซปต์ของ Red Carpet เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆก็จะเหมือนกับเมืองนอกนะเวลาเขาไปงานออสการ์หรือไปงานแกรมมี่อวอร์ดเราจะเห็นดาราเซเลบริตี้ระดับโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่เสื้อผ้าที่เป็นชุดราตรีก็จริงแต่ไม่ค่อยเน้นอะไรมากมายนอกจากลิปสติก แล้วก็ผิวก็จะเห็นผิวเนื้อแท้เนาะ
คือเสน่ห์ของผู้หญิงบางครั้งเนี่ยผู้หญิงที่มีกระนิดๆอย่างเงี้ยครับด้วยสไตล์นะกระก็เป็นสิ่งที่บ่งบอก
สร้างเสน่ห์เนาะ
ใช่ให้กับผู้หญิง
บางทีคนเป็นนิดๆหน่อยๆนะโอ้ยสรรหาไปรักษากันแล้วสุดท้ายหน้าเสียหายหมดเลย
ในวัยสาว เดี๋ยวนี้มีสไตล์การแต่งหน้าที่บางคนเขาอยากเพิ่มเสน่ห์เขาก็เพิ่มกระบนใบหน้านะวัยรุ่น
ว้าวเห็นไหมคนเป็นกระเนี่ยมีแรงบันดาลใจแล้วเพิ่มฝ้ามีไหม
ยังเลยพี่ป๊อปคิดอยู่เหมือนกัน
เพิ่มฝ้าเพราะฝ้าเป็นกันเยอะเพิ่มฝ้าบนใบหน้า
ไม่ต้องปกปิดกันเลย
โอ้20 ปีที่อยู่ในวงการแล้วกี่ปีคะที่เปิดสถาบัน
คือ ครั้งนี้ผมเปิดของผมเองอยู่ที่ประมาณปีกว่าๆครับแต่ทุกครั้งเนี่ยผมเป็นอาจารย์ให้กับสถาบันหลายๆที่มาก่อน
ใช่แล้วก็เราก็เหมือนกับว่าเป็นผู้บริหารที่ได้รับเชิญไปแต่ว่าครั้งนี้เราเปิดของเราเองเนาะ แล้วอาจารย์เอาเวลาไหนอะคะแล้วถามนิดนึงว่าเรียนกับอาจารย์คิมเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หลายคนเข้าใจว่าแม้ออกทีวีอาจารย์คิมมานำเสนอแต่พอไปเรียนกับใครก็ไม่รู้จริงๆเรียนกับอาจารย์คิมเองเลยนะ
เรียนเองเลยครับถึงไม้ถึงมือกันตรงนั้นเลยครับ
สอนแม้กระทั่งการไปหาซื้อวัตถุดิบมา
สอนหมดเลยครับ
<laughs> อันนี้สำคัญมีนักเรียนถามแบบนี้ไหม
มีครับ
เพราะว่าเขาจะไปหาซื้อวัตถุดิบที่ไหนอะไรยังไงเนาะ
ซื้อที่ไหนแหล่งราคาประหยัดตรงไหนยังไงเราก็โอ๊ยโทษนะครับเราก็จะแนะนำทุกอย่างให้กับทุกๆคนในการทำงานแบบว่าทำงานจริงๆเลยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ผมบอกก่อนว่านักเรียนของผมส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเยอะ
มีหมด ค่ะไม่เป็นไร ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว coat ด้วย top coat ด้วย gloss อีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้นี้คือพอเราแต่งหน้าแล้วเนี่ยด้วยลิป matte นะคะมันก็อาจจะทำให้สีเนี่ยติดแน่นแล้วก็ดูแบบว่าคมชัดการใช้ gloss มันช่วยเรื่องอะไรสำหรับ Red Carpet
มันเพิ่มเสน่ห์
มีความฉ่ำวาวเล็กๆ
เขาทำ research มานะครับว่าผู้หญิงที่ริมฝีปากสวยแล้วก็มีความวาวของ gloss ดูอิ่มแบบฝรั่งจริงๆฝรั่งเขาชอบปากที่ค่อนข้าง full lips นะครับอิ่ม เขาบอกว่าทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกประทับใจมากกว่าอวัยวะส่วนอื่นของผู้หญิง
เจอกันเขาบอกว่าให้มันมี gloss เล็กๆมันทำให้ผู้ชายมองที่ริมฝีปากแล้วรู้สึกว่ามันเรียกร้องความสนใจได้ดีกว่า
ใช่เขา บอกหน้าจุมพิษมากก
จัดไปเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
ว่าที่แบบว่าลิปสีอ่อน
อ๋อ
เขามี research มาแล้วเราก็เลยบอกว่าโอ้โหเนี่ยคือสิ่งที่แบบว่าผู้หญิงไทยนั้นลืมเนาะ เดี๋ยวเราใส่พวก strobe
คุณผู้ชมดูตรงนี้สิเอาเทคนิคทำไมเราใช้ส่วนนี้มาช่วยเน้น
มันทำให้ปากเนี่ยตรง cupid bow ครับรอยเหมือนรอยหยักตรงริมฝีปากเนี่ย
ชัดขึ้น
มันชัดขึ้นแล้วก็ปากดูอิ่ม
เหมือนกับที่เขาเรียกว่าปากกระจับอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ใส่ตรงมุมปากนิดนึงเป็นจุดรับแสง
ควรจะใส่หลังหรือควรจะทาก่อนถ้าคนไม่เก่งพอ
ใส่หลังได้นะครับใส่หลังได้ปากเนี่ยเราเก็บรายละเอียดไปได้เรื่อยๆจริงๆหลังจากทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่ทำไว้ก็คือการทับด้วย
อ่า อืม
liner อีกรอบหนึ่ง
อ่า
นะครับ
วันนี้คุณครูคิมกำลังเน้นความชัดเจนของลิปสติกนะคะ อืม สวยเลย เห็นไหม จริงๆแล้วเมื่อกี้นี้เราข้ามไปในการเตรียมผิวเนี่ยคุณครูได้ใช้อะไรในการเตรียมผิว มีไหมเกี่ยวกับ concealer foundation
สำหรับน้องคริสติน่าเนี่ยก็ลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ลงเป็น
คริสติน่า
HD Foundation นะ
คอนซีลเลอร์ถ้าคนหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักกันนะคะ ชาวบ้านเนี่ยคอนซีลเลอร์คืออะไรอะคะ
คอนซีลเลอร์ก็คือผลิตภัณฑ์ในการที่จะช่วยอำพรางปกปิดร่องรอยนะครับส่วนที่สีเข้มผิดปกติบนผิวหน้าหรือแม้กระทั่งร่างกาย
อืม ค่ะ
นะครับอย่างเช่นรอยสิวแผลเป็น
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็
ที่บางคนไม่ต้องการจะประกาศฝ้าบางคนไม่ต้องการให้เห็น
รอยยุงกัดใช่ แล้วบางทีไม่ต้องแต่งหน้าเยอะแต่ให้รู้สึกว่ายังโชว์เป็นความธรรมชาติของผิว
อ่า ค่ะ
แต่ไอ้รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยรอยสิวบางจุดเนี่ยมันช่วยอำพรางเฉพาะจุดได้
อ่า
ผู้ชายก็ใช้ได้คอนซีลเลอร์นะครับ
อ่า อันนี้ถือว่า finish หรือยังคะเสร็จหรือยังเอ่ย
ก็ ท้ายที่สุดแล้วว่าการให้ผู้หญิงมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับการลงนะครับพวกผลิตภัณฑ์ในการกระจายแสงเนี่ยบนร่างกายเนี่ยช่วยได้เยอะ
เพื่อให้เวลาเราเดินเนี่ยแสง
ใช่ทีเนี้ยหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเวลาใส่ชุดราตรีเปิดอกอยากดูผอมผมแนะนำว่าลองใส่แสงบริเวณไหปลาร้าดู มันจะขึ้นเงาแล้วทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกไหปลาร้าสูงขึ้น
รู้สึกหายปลาร้าสูงขึ้นแล้วดูแบบ
เงาใช่
ผอมลง
แล้วก็ใส่บริเวณ ไหล่ แขน
อ่า
นะครับคอหลังพวกนี้ครับจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยดูเป็นประกายแล้วก็มันเป็นวิธีการแต่งหน้าในยุคปัจจุบันไม่เน้นความ อะไรที่มันรู้สึกโบกลงไปแต่เน้นเป็นความเป็นธรรมชาติมากกว่า
อื ม
นะครับ
โอเคยังเสร็จแล้วเนาะ
จบแล้ว
คริสติน่ายืนเลยเราจะได้ยืนกัน3คนปิดรายการรู้สึกยังไงอยากจะเนี่ยลองดูซิคุณผู้ชมทิวมาใกล้ๆนะคะจะเห็นว่าวันนี้น้องคริสติน่าเนี่ยสวยทีเดียวเลยแล้วก็เร็วๆนี้ดิฉันมั่นใจว่าคุณจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาอีกเยอะมากกับการเข้าไปในรอบต่างๆของ The Face Thailand Season 3 นี้นะคะอ่ะคุณครูขาวันนี้คุณครูอยากจะบอกอะไรกับคนดูทั่วประเทศ
ครับ ก็ยังไงนะครับผมบอกเลยได้อย่างหนึ่งเลยว่าอาชีพนะครับ Makeup Artist ก็ยังเป็นอาชีพในฝันแล้วก็ยังเป็นอาชีพที่ทุกคนยังสามารถที่จะมา สร้างฝันนั้นให้เป็นจริงได้นะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่ยังทำเงินและทำรายได้ดีอยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับยังไง
เป็นอาชีพที่น่าภูมิใจ
ใช่ยังไงถ้านะปัจจุบันนี้แบบได้รับความสนใจเยอะมากถ้าไงถ้าสนใจผมขออนุญาตฝาก
ขึ้นเลยขึ้นเลยนี
เบอร์มือถือได้เลยนะครั่บที่ 874 6565 นะครับ หรือไปใน IG ก็ได้ที่KIMS
ค่ะ
dot นะครับ Makeup Studio นะครับก็
เว็บไซต์ก็ได้
ใช่ครับ หรือไม่ก็ใน Facebook Fanpage ก็ KIMS dot นะครับ Makeup Studio เหมือนกันนะครับ
ไปดูข้อมูลโปรไฟล์ข้อมูลในการติดต่อสื่อสาร
ใช่
095 874 6565 นะคะ
565
แล้วก็อย่าคิดนะคะว่ามันจะราคาแพงสูงอย่างที่คิดทั้งหมดเนี่ยมันมีคอร์สแบบให้เราไต่ step ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นคอร์สเดียวจบเลย
ใช่ คอร์สก็จะมี professional course 1 กับ 2 ครับ ก็คือเรียนไต่ระดับตั้งแต่พื้นฐาน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดอยาก
อืม
advance เรียนในเชิงของแฟชั่น การทำงานแบบมืออาชีพ แล้วก็การออกแบบแฟชั่น makeup เนี่ย ก็จะเป็นอีกคอร์สหนึ่ง
อ่า
แล้วก็จะมีคอร์สแม้กระทั่งการเรียนแต่งหน้าสำหรับตัวเอง
อ่า
นะครับ
สำคัญคือ1คลาสเนี่ย1ห้องเรียนเนี่ยเขารับ4คน
รับแค่ 4 ครับ
เพราะว่าเขาจะได้การที่รับ4ส่วนหนึ่งก็คือครูดูแลใกล้ชิดอีกส่วนหนึ่งก็คือจะได้ผลัดกันแต่งได้เนาะ
ได้แล้วก็
ใช่ไหมมันเข้าคู่กันพอดีเนาะ
สำคัญคือดูแลใกล้ชิดมาก แล้วก็ส่วนใหญ่เด็กเนี่ยจะไม่คลาดสายตาเราไปไหนเลย
เออ ค่ะอ่ะ
จะอยู่กับเราตลอดเวลา
คริสติน่าขาหนูอยากจะบอกอะไรกับคนทั่วประเทศหนูอยู่ใน60คนแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงคะเกี่ยวกับการประกวดครั้งนี้
ตื่นเต้นนะคะ
อืม
อยากให้คนแบบ
แล้ว
เชียร์หนูค่ะ
แล้วหนูอยู่เมืองไทยนานหรือยังเอ่ย
อืม1 เดือนค่ะ
อ๋ออยู่1 เดือนแล้วทำไมหนูพูดภาษาไทยได้อะ Can you speak Thai
แม่สอนให้
อ๋อคุณแม่สอนนะคะและจริงๆแล้วพูดภาษาอะไรคะอิตาเลียน
อิตาเลียนแล้วก็อังกฤษค่ะ
แล้วก็ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะอยากจะขอบคุณคุณครูคิมยังไง
เอ่อยังไงอะ English
English ก็ได้ English language right better
Thank you for
You're welcome, my dear.
Thank you for everything
thing.
about the makeup for her right นะคะยังไงก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวที่เราจะ congratulation ดิฉันมั่นใจว่าคริสติน่าน่าจะทำได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็มีความมั่นใจในตนเอง แล้วเขามี character ที่ชัดเจน และเชื่อว่าคนไทยที่ดูรายการ Beauty Daily วันนี้คงจะเป็นกำลังใจให้กับน้องคริสติน่าด้วยนะคะในการประกวดก็ต้องติดตามกันทางสื่อสารมวลชนในแต่ละช่องนะคะอ่ะวันนี้ฝากคิมสตูดิโออยู่ที่ลาดพร้าว
ลาดพร้าวซอย1แยก14ครับ ยังไงก็
เปิดวันไหนบ้าง ติดต่อไป
ตอนนี้คอร์สเรียนก็เปิดเป็นส่วนใหญ่สำหรับคนทำงานนะครับ ผมมีคอร์สวันเสาร์อาทิตย์สำหรับคนที่ทำงานแล้วก็อยากหาเวลาเรียนนะครับ
อืม
ไม่อยากลาออกจากงานแต่อยากมีอาชีพเสริมผมก็มีคอร์สเสาร์อาทิตย์หลักๆนะครับ
อ่า
เป็น key day เลยครับเสาร์อาทิตย์
อ่า
แล้วก็มีวันจันทร์กับวันอังคารด้วยนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะเอาละค่ะติดตามเรื่องราวของอาจารย์คิมได้เยอะแยะเลยตาม magazine ตามทีวีตามโซเชียลนะคะแล้วก็ติดตามความสำเร็จอีกไม่ไกลนะพี่บอกว่าอีกไม่ไกลได้แน่ๆนะคะชาวลำปางเตรียมตัวเชียร์เลยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงลำปางสวยๆเยอะแยะโดยเฉพาะน้องคริสติน่าให้สองคนไปพักผ่อนนะคะเดี๋ยวเราดูช่วงหน้าของรายการว่าเป็นเรื่องอะไรขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณครับพี่ป๊อปครับ ขอบพระคุณคร
ขอบคุณค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ
ับ
Beauty Daily ค่ะ